ครับ วันนี้ก็ <coughs> เราก็ใส่นะครับใส่หน้าต่างนะครับ คุณแม่ก็บอกว่า อาจจะทันไหมลูกว่าอย่างนั้นวันที่24นะครับ วันนี้ก็ได้มาได้เยอะพอสมควรนะครับ วันนี้ก็ลุยตั้งแต่เช้าครับได้หน้าต่างใส่หน้าต่าง นะครับใส่วงกบแล้วก็ใส่ ฝาผนังนะครับใน ดูรายละเอียดครับวันนี้ควานโก้ลุยอยู่กับทั้งครอบครัวทั้งแม่ควานทั้ง ช่างนะครับช่วยกัน นะครับ นี่ครับผมวันนี้เราก็ได้ นี่ภายในนะครับผมภายใน นะครับ ก็จะมีช่องหน้าต่าง3ช่องนะครับผมนะครับ ก็มาดูโดยรอบนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ ฝั่งนี้มันไอ้นี่แสงแดด นะครับ นี่นะครับผม ก็ ได้ตัวบ้านครับวันนี้พรุ่งนี้ก็หาควานโก้ก็คะแนนของคุณแม่ ของป้ารุนนะครับเติมเข้ามาให้นะครับ ก็จะได้ไปซื้อ เหล็กนะครับมาทำ ชุดนี้นะครับผมชุดหน้าบ้านนะครับชุดระเบียงนะครับชุดระเบียงก็จะมี คล้ายๆกับบ้านนี่แหละนะครับแต่ว่าเราก็จะมีราวบันไดขึ้นนะครับราวบันไดขึ้น นะครับแล้วก็มีมุกข้างหน้านิดนึงนะครับมีมุกข้างหน้านิดนึงที่ควานโก้เทเสาไว้แล้ว นะครับแต่ว่าเหล็กก็ยังไม่พอนะครับก็เลยต้อง วันนี้ก็ลุยอยู่กับ ช่องหน้าต่างช่องประตูนะครับทั้งวันนะครับแล้วก็ได้ฝาผนังล้อมรอบนะครับนะ ก็เรียกได้ว่า ก็ใกล้แล้วนะครับผมใกล้แล้วใกล้แล้วคุณแม่จ๋านะครับพรุ่งนี้ก็จะลุย ระเบียงนะครับ ลุยระเบียงใส่หลังคานะครับ ให้เสร็จ นะครับ วันที่22 23ก็จะเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะครับเก็บรายละเอียดทั้งหมด นี่ นี่ก็ คิด ออกแบบ ลอกเข้ามาบ้างนะครับเนาะคิดเอาเองบ้างนะครับผมอันไหนที่มัน เราคิดไว้ในใจนะครับเราก็คิดไว้ว่าถ้ามีคะแนน จะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับนี่ วันนี้ก็ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะครับคุณแม่จ๋าส่วนงบประมาณก็ ของบ้านทุ่งรุ่งเรืองตรงนี้ก็เต็มแล้วนะครับผมนะครับ ถ้าคุณแม่อยากจะเติมนะครับ หรือว่า อยากจะให้ต่ออะไรก็สามารถ ต่อได้นะครับเพราะว่ายังมีต่ออีกสองข้างนะครับนะแต่เราก็จะเอาตัวบ้านเฉพาะ ระเบียงเท่านั้นนะครับผมตามที่งบ คุณแม่ให้มานะครับ คุณแม่ท่านไหนมีไอเดียอยากจะต่อเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับผม นะครับ อันนี้ควานโก้ก็ลุยทั้งวันนะครับ ก็เปิดไลฟ์อยู่นะครับแต่ว่าวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ก็เลย ขออนุญาตทำคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้ดูนะครับผม ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับไปถึงไหนแล้ว นะครับ ครับผมวันนี้ก็ ฝากคุณพ่อคุณแม่นะครับรบกวนท่านนะครับผมเนาะ เมตตาผลไม้นะครับนี่ ก็เหนื่อยทั้งวัน <laughs> นะครับกราบขอบคุณแม่ๆทุกท่านกราบขอบคุณพระอาจารย์นะครับเนาะ เดี๋ยววันโก้ก็จะได้ไล่เลียงนะครับคุณแม่ทุกท่านเลยนะครับนะที่เมตตานะครับ ในวันขึ้นบ้านใหม่ก็แล้วกันนะครับ พร้อมๆกันเลยนะครับวันนี้ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ได้ชมนะครับวันนี้ บ้านเด็กชายโก้นะครับคุณแม่จ๋าหลังแรกในชีวิตของเด็กชายโก้นะครับซึ่ง ทำเองนะครับ กับเพื่อนอีกช่างอีกคนหนึ่งนะครับช่วยกันนะครับ โดยไอเดียโดยความคิดของเรานะครับ ถ้าจ้างช่างเขาก็เราต้องก็ไม่มีคะแนนเหลือนะครับผม นะครับส่วนช่างคนนี้ก็จ่ายเข้าไปวันละ500นะครับนะได้ประมาณ เกือบ10วันแล้วนะครับตั้งแต่ไล่มาตั้งแต่ยกเสา นะครับยังไงก็ จะจ่ายเขาในคาเดียวเลยนะครับผม นะครับ ครับผมวันโก้ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้นะครับ